สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่องไอ้จุกลูกพ่อนะครับผมวัยรุ่นเลี้ยงนกนะครับวันนี้ผมจะมาบอกเรื่อง ถ่ายขนเสร็จแล้วนกมันไม่ร้องไม่เล่นเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็ประสบปัญหาอยู่เรื่องถ่ายขนมาแล้วนกมัน ไม่เหมือนเดิมไม่ร้องไม่เล่นเหมือนเดิมนะครับ พาไปที่ไหนก็ไม่ค่อยร้องนะครับ จะนั่งเหมือนกับ นั่งหงอยอะนะ ก็คือผมจะมาบอกคือ นกขนมันยังอ่อนนะครับเหมือนตัวนี้นะตัวนี้ยกตัวอย่างเลยตัวนี้ที่ผม ถ่ายไม่ให้ดูตั้งแต่ถ่ายขนเริ่มแรกนะครับดูแลมันอย่างดีถ่ายขน นะครับ พอถ่ายขนเสร็จผมก็เอามาไล่แดดนะครับแล้วก็พาไปบ้านเพื่อนพาไปบ้านเพื่อนก็ไม่ร้องนะครับแต่ก็สู้นกดีแต่นั่งหงอยนะครับนั่งหงอยแล้วก็ส่ายปีกครับ ส่ายปีกสองข้างเหมือนมันอาบเหมือนนกที่ขึ้นที่อาบน้ำแล้วก็ขึ้นมาสะบัดขนอะอย่างนั้นเลยครับ อาการมันก็คือ นกขนยังอ่อนนะครับ นกขนยังไม่เต็มดีนะ ต้องรอให้ขนเต็มแล้วก็รัดตัวก็เลยมาทำคลิปบอกเพื่อนๆพี่ๆนะครับสำหรับมือใหม่คนที่ เพิ่งหัดเลี้ยงนะครับก็คืออย่าเพิ่งตกใจนะครับ ว่าทำไมนก ถ่ายขนมาแล้วมันไม่ร้องมันไม่เล่นนะครับนก drop ไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย จะเรียก drop ก็ได้นะจะเรียกเป็นว่านก drop ก็ได้นะ เพราะว่ามันห่างราวนานนะครับมันไม่ได้ ปะทะกับนกตัวอื่นนะครับในขณะที่มันถ่ายขนอยู่ในผ้าคลุม ประมาณ3 เดือนเนี่ยนะครับเราต้องให้เวลาเขาหน่อยนะครับ ก็คือ วิธีแก้เลยนะตอนนี้ที่ผมทำได้แล้วกลับมาร้องเล่นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือผมก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับไล่แดดไล่บินแล้วก็ อาบน้ำบ่อยๆนะครับ เอามาเลี้ยงผมเลี้ยงแยกทุกตัวนะนกผมนะผมเลี้ยงแยกไว้คนละมุมละมุมไม่ค่อยให้ปะทะกันนะครับในบ้าน เจอกันเวลาออกไป บ้านคนอื่นอะไรเงี้ยเหมือนไปสนามแข่งอะไรอย่างนี้นะครับถึงนกจะได้เจอกัน ก็คือวิธีแก้ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะ เลี้ยงไปเรื่อยๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบขายไปนะครับเรามีของดีอยู่อย่าเพิ่งขายไปนะถ้าใครมาขอซื้อเห็นนกเราแบบพาไป เที่ยวบ้านเพื่อนแล้วมันไม่ร้องอะไรเงี้ย นะครับอย่าเพิ่งใจร้อนรีบขายนะครับ มีของดีอยู่ก็ต้องเก็บไว้นะผมบอกเลยรอหน่อยใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวมันก็กลับมาร้องมาเล่นนะรอให้ขนมันดีให้ขนมันเต็มให้ขนมันรัดตัวนะครับให้มันถึงแดดนี่เดี๋ยวกลับมาเล่นแน่นอน นะครับ อาการถ่ายขนเสร็จแล้วไม่ร้องเนี่ย เชื่อผม ก็คือนั่นแหละ ก็คือรอให้ขนเต็มให้ดีนะครับ ไล่แดดไล่บิน นะครับ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาร้อง ใจเย็นๆอย่าเพิ่งใจร้อนนะ ตอนนี้ของผมก็กลับมาร้องมาเล่นแล้วนะ ประมาณ1เดือนนะครับ ประมาณ1เดือน นกกลับมาร้องมาเล่นเหมือนเดิม แต่ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวผมจะมีคลิปตอนที่ผมพาไปดาวให้ดูนะครับ แต่พาไปบ้านเพื่อนมันไม่ร้องนะครับ ตัวนี้ ไม่ร้องเลย แต่หลังๆนี้เริ่มจะกลับมาร้องแล้ว หลังจากที่ผ่านเวลาผ่านไป1เดือนนะครับ ต้องให้เวลาเขาหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ส่วนมาก นกเก่งๆที่เขาขายกันนะครับ เขาจะขายช่วงถ่ายขนนะครับ เพราะว่า บางคนเขาก็ไม่อยากรอนะครับ ผมเลี้ยงแล้วผมรักเลยนะครับ ผมเลยไม่อยากขายนะครับ ตัวนี้ ก็คือ ฝากไว้สำหรับมือใหม่นะครับ คนที่กำลังหัดเลี้ยงนกกรงหัวจุกนะครับ เวลานกถ่ายขนเสร็จมาแล้วมันไม่ร้องไม่เล่นเนี่ยอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ นกมันขนยังไม่เต็มดีนะครับ รอให้ขนเต็มดีให้ถึงแดดนะครับ เดี๋ยวก็กลับมาร้อง ของผมกลับมาร้องแล้วนะ อันนี้ผมทำคลิปนะ เผื่อใครประสบปัญหาเหมือนผมอยู่นะครับ เพราะตอนแรกผมเครียดมาก ผมพานกไปไม่ร้องเลย ร้องเรียกอย่างเดียว แล้วทีนี้เราก็เลี้ยงมาเรื่อยๆนะครับ ให้กินวิตามิน ไล่บินไล่แดดนะครับ ก็กลับมาร้องมาเล่นแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวจะ พาไปแข่งแล้วเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ไล่บินไล่แดดสำคัญ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็มาบอก มือใหม่หรือว่าคนที่หัดเลี้ยง ไว้แค่นี้นะครับ ก็คือนกถ่ายขนมาแล้วมันไม่ร้องไม่เล่นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือให้ใจเย็นๆนะครับ เลี้ยงไปก่อนนะครับเลี้ยงไปเรื่อยๆเดี๋ยวนกก็กลับมานะครับ ถ้าขนมันเต็มดีแล้วถึงแดดแล้วถึงวิตามิน ไล่บินดีแล้ว เดี๋ยวนกก็กลับมาเล่นแน่นอนครับผมท้ายคลิปจะมีตอนที่ช่วงที่ผมพาไป ดาวนะครับ สนามแข่งนะครับ แล้วก็
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องไอจุกลูกพ่อนะครับผม
นกตัวนี้กลับมาร้องมาเล่นเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ
วัยรุ่นเลี้ยงนก
สำหรับคลิปนี้ก็
นะครับ วันนี้ผมจะออกมาพูดถึงเรื่องนกถ่ายขนแล้ว
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ
ไม่กลับมาร้องเล่นเหมือนเดิมนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป
ตอนนี้ผมก็กำลังประสบปัญหาอยู่นะครับ
ต่อไปนะครับ แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะเอาอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆ
เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง ไอ้เคสตัวนี้นะครั่บ
พีๆน้องๆสำหรับมือใหม่นะครับ
ตัวนี้เป็นตัวที่
ที่หัดเลี้ยงนกกรงหัวจุกนะครับ
ผมได้ถ่ายนะครับ ถ่ายลงในช่องผมอยู่แล้วนะครับช่วงที่เขากำลังถ่ายขนนะครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยนะครับตอนที่ผมพาไปดาวหรือสนามแข่งนะครับผมโอเค
ดูแลเป็นอย่างดีนะครับช่วงที่ถ่ายขนนะครับ เยอะมากครับ
แต่วันนั้นเขาบอกว่า
สนั่นสนามอ่ะ
ไอ้นั้นไป ผ่านไปผ่านนิดเดียว
เนี่ยนกมานี่หมดเลยเนี่ย แบบนี้มากกว่ามั้งผมว่า ใช่ ขนาดนี้